คุณพิมลธรรมพิทักษ์พงศ์หัวหน้าคณะโฆษกศาลรัฐธรรมนูญได้แถลงข่าวหลังจากการประชุมคณะตุลาการศาลมีมติเสียงข้างมาก 5-3 นะครับรับคำร้องกรณีที่พลเอกสมเจตบุญถนอมสวสรรหาขอให้ศาลพิจารณาวินิจฉัยตามมาตรา 68 ว่านายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภากับสสและสวรวม 312 คนกระทำการเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยการตัดสินของบุคคลในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญหรือไม่ หลังได้ร่วมกันเข้าชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ เห็นว่าคำร้องต้องด้วยหลักเกณฑ์และเงื่อนไขรัฐธรรมนูญมาตรา 68 วรรค 2 และข้อกำหนด 3 รัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาวินิจฉัยปีพ.ศ. 2550 ศาลจึงมีคำสั่งรับไว้เป็นคำร้องนะครับ 5-3 นะครับนี่นะฮะ ส่วนคำขอคุ้มครองชั่วคราวในกรณีฉุกเฉินที่ประชุมเห็นว่ายังไม่ปรากฏมูลอันเป็นเหตุฉุกเฉินจึงมีคำสั่งให้ยกคำขอคุ้มครองชั่วคราวในกรณีฉุกเฉินนะครับศาลได้กำหนดให้ผู้ร้องทำสำเนา ส่งต่อศาลจำนวน 312 ชุดเพื่อส่งให้ผู้ถูกร้องเพื่อให้ผู้ถูกร้องชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลภายใน 15 วันนะครับนี่ฮะ ลองฟังเสียงท่านหัวหน้าคณะโฆษกนะครับคุณพิมลดูนะครับ
เพื่อประโยชน์ และวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญเองนะครับก็อยากได้พิจารณาเรื่องที่พลเอกสมเจตบุญถนอมขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวิจัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 68 ว่านายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ กับพวกรวม 312 คนกระทำการเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยการตัดสิทธิของบุคคลในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญหรือไม่ นะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงตามคำร้องในเรื่องนี้ก็สรุปได้ว่านายสมศักดิ์สุรนนท์กับคณะรวม 312 คนเป็นสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 122 โดยผู้ถูกร้องที่ 1 เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาและสภาผู้แทนราษฎร ผู้ถูกร้องที่ 2 จนถึงที่ 4 ถึง 54 เป็นสมาชิกวุฒิสภา ส่วนผู้ถูกร้องที่ 55 ถึง 312 เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้ร่วมกันจงใจกระทำผิดต่อหน้าตำแหน่งหน้าที่ราชการ และสอว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 หรือกฎหมาย หรือกระทำการโดยอยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมายหรือครอบงำกล่าวคือ ผู้ถูกร้องที่ 2 ถึง 312 ได้ร่วมกันเข้าชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พุทธศักราช ต่อผู้ถูกร้องที่1และผู้ถูกร้องที่1สั่งบรรจุเข้าวาระการประชุมโดยร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะครับได้ตัดสิทธิ์ของประชาชนผู้ทราบการกระทำในการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรงออกไป คงเหลือเพียงสิทธิ์ในการเสนอเรื่องให้อัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็ยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแต่ผู้เดียว จึงเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนตามมาตรา 68 ซึ่งรัฐสภาโดยเสียงข้างมาก ของฝ่ายผู้ถูกร้องได้มีมติรับหลักการไว้เพื่อพิจารณาในวาระ2นั้นเนี่ยนะครับ ผลการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่ากรณีต้องด้วยหลักเกณฑ์และเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 68 วรรค 2 และข้อกำหนดศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาและการทำคำวินิจฉัยพ.ศ. 2550 ข้อ 17 วงเล็บ 2 ศาลรัฐธรรมนูญโดยมติเสียงข้างมาก 5-3 ครับจึงมีคำสั่งให้รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย ส่วนคำขอคุ้มครองชั่วคราวฉุกเฉินนั้นเนี่ยนะครับยังไม่ปรากฏมูลกรณีอันเป็นเหตุฉุกเฉิน หรือเหตุผลอันสมควรเพียงพอที่จะต้องใช้วิธีการชั่วคราวจึงให้ยกคำขอ
และคุณพิมลยังบอกนะครับว่าที่ประชุมของศาลก็ได้พิจารณากรณีที่สสและสว312 คนไม่ได้รับหนังสือของศาลที่ขอให้ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหานะครับกรณีที่ศาลรับคำร้องของกรณีคุณสมชายแสวงการสวสรรหาและคำร้องของนายบวรยะสินธรนะครับคือชุดของพลเอกสมเจตวันนี้ก็ต่างหากแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยรับเรื่องทำนองนี้มาแล้วจากคุณสมชายและคุณบวรนะครับ
ครับ
ซึ่งเมื่อศาลได้ส่ง นะครับสำเนาคำร้องให้ผู้ถูกร้องตามหลักเกณฑ์ข้อกำหนดของศาล ว่าด้วยวิธีพิจารณาวินิจฉัยแล้วนะครับก็ถือได้ว่าได้ส่งสำเนาคำร้องให้ผู้ถูกร้องโดยชอบแล้วศาลสามารถดำเนินกระบวนการพิจารณาต่อไปได้ซึ่งในกรณีที่ตอนนี้นะครับมีสว46 คนยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลาในการยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาและศาลมีคำสั่งอนุญาตโดยให้ส่งคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ถ้าไม่ส่งภายในเวลาที่กำหนดถือว่าไม่ติดใจนะครับแต่ว่าวันนี้การประชุมคณะตุลาการไม่ได้มีการพูดถึงการชุมนุมกดดันให้ตุลาการยุติการทำหน้าที่ของกลุ่มเสื้อแดงนะครับจากกลุ่มสื่อวิทยุของเขานะครับ ซึ่งรวมถึงไม่ได้พูดคุยถึงกรณีที่มีสสสวจำนวนหนึ่งมีมติไม่รับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญที่จะวินิจฉัยเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ นี่นะฮะก็มีข่าวมาก่อนหน้านี้ว่า พรรคเพื่อไทยใช่ไหมฮะจะไม่ให้สสของตัวเองไปชี้แจงนะฮะ
ใช่ครับ อืม
แล้วก็มีสสสวบางส่วนก็บอกว่าจากนี้ไปไม่รับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่ง ตุลาการศาลวันนี้ไม่ได้คุยเรื่องนี้นะครับ
อืม
ก็ ก็ต้องดูต่อไปนะครับเพราะยังก็ตามแต่ เรื่องของรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้แล้วนะครับว่าคำวินิจฉัยของศาลนั้นมีผลผูกพันให้ทุกองค์กรต้องปฏิบัติตาม
ครับ
นะฮะต้องปฏิบัติตามถ้าศาลตัดสินอะไรออกมาแล้วนะฮะคุณไม่ยอมรับเนี่ย ไม่ได้
นี่
คือถ้าไม่ชี้แจงก็ถือว่าไม่ติดใจอ่ะ
ครับ
ถูกต้อง
ใช่
นะฮะ
แล้วก็ต้องรับผลการพิจารณาด้วยอย่างที่คุณพิมลบอกฮะ
ครับ
การที่สสและสวไม่ยื่นคำชี้แจงแค่ข้อกล่าวหาตุลาการก็สามารถพิจารณาตามข้อเท็จจริงที่มีอยู่ส่วนประโยชน์จะไปตกอยู่กับใครก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงนั้น
ใช่ครับ
นะครับ
ในขณะที่กลุ่มที่ชุมนุมกดดันศาลนะครับวันความจริงก็ออกแถลงการมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ ก็ได้อยู่ๆก็มีการตั้งคำถามนะฮะถามคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่าพวกท่านได้ถวายสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระพักตร์หรือเปล่านะฮะแล้วก็ให้เวลา 24 ชั่วโมงอ้าวศาลไม่ตอบศาลไม่ตอบแสดงว่า นี่ ศาลอยู่ไม่ได้แล้ว
อืม
นะฮะ ก็ถามว่าได้ถวายคำปฏิญาณต่อหน้าพระพักตร์หรือเปล่าศาลไม่ตอบนี่มันเลยเวลาแล้วนะครับฉะนั้น วันที่ 8 พฤษภาคมนี้เจอกันมาเป็นแสน
อืม
นี่ฮะมาเป็นแสนไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้ศาลท่านรู้หรือเปล่ารู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาตั้งคำถามเนี่ย <laughs> และเขาขีดเส้นไว้ด้วยนะฮะ
อืม
ต้องตอบภายใน 24 ชั่วโมงอ้าวไม่มีใครตอบเลย
อืม
รู้หรือเปล่าว่าเขาจับเวลาอยู่นะฮะฉะนั้น 8 พฤษภามาเป็นแสน
อืม
อืม
เอาเลยฮะ มาเต็มที่เลยเอาให้เต็มที่เลย
ครับ
คือความจริงน่าจะทำให้เหมือนกับนู่นเลยพวก ของคุณจตุพรคุณณัฐวุฒิคุณวีระเดิมเนี่ยเคยทำ
อืม
มาเต็มที่เลย
ชุดใหญ่แบบนั้นเลยนะ
เอาชุดใหญ่เลยนะฮะ
ใช่ฮะ
อืมแต่เห็น
แล้วเราก็จะมองภาพรวมโทษนะฮะเราจะเห็นนะครับความเคลื่อนไหวที่
ครับ
เป็นไปในลักษณะที่สอดคล้องกัน
ใช่
นะฮะเสื้อแดงกลุ่มนี้ก็ไปกดดัน ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
พรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ยอมรับ นะฮะการพิจารณาของศาล ใช่ไหมฮะในขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ก็ออกไปพูดที่ต่างประเทศในลักษณะที่ไม่ค่อยดีต่อประเทศสักเท่าไหร่
ใช่ฮะ
นะฮะ
นี่ฮะ
ก็เห็นนปช.ก็บอกว่า ก็จะไม่ไปเข้าร่วมวันนี้โฆษกนปช.คุณธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์บอก คนละส่วนกัน
คนละส่วนกันอันนี้คือกวป
กวป.
พวกคุณจำไว้หน่อยนะ เสื้อแดงกวปนะไม่ใช่เสื้อแดงนปชเสื้อแดงเขามีเยอะเขามีเสื้อแดงของคุณอะไรขวัญชัยนะ
อืม
ทางนู้นมีเสื้อแดงของนปชมีเสื้อแดงกวป
ครับ
มีเสื้อแดงอะไรกลุ่มหนึ่งของแถวปทุมอ่ะ ใช่ไหมอันนั้นก็อีกกลุ่มหนึ่งนะ
เสื้อแดงรังสิตอ่ะ
แล้วก็มีเสื้อแดงรังสิตซึ่ง
ปากน้ำก็มี
ใช่แล้วมีเสื้อแดงที่ของดาอะไรเนี่ยนะ
ดาวตอร์ปิโด
ไม่ใช่ดาตอร์ปิโด
<laughs> ดารณี
นั่นแหละฮะ
ดารณี
อันนั้นก็จะเป็นอีกเสื้อแดงหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนะ
อีกกลุ่มหนึ่งเอง อืม
มันหลายส่วนนะต้องจำไว้หน่อยนะฮะอย่าไปเห็นว่าเขาใส่เสื้อแดงแล้วเขาจะแบบอะไรกันบางทีเขาก็ไม่ร่วมกัน
หลายส่วน
อืม
นี่แดงแดงกวปนะฮะ
เอาละครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ไหมฮะนะฮะ
เชิญฮะเดี๋ยวกลับมาเชิญฮะ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับสีดูลักซ์ศูนย์ผสมสีดูลักซ์สามารถผสมสีได้กี่เฉดสีกอไก่มากกว่า 2,000 เฉดสีขอไข่น้อยกว่า 2,000 เฉดสี พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบส่ง SMS มาที่ 4240666 รับหมอนผ้าห่มจากสีดูลักซ์สัปดาห์ละ 3 รางวัล